วิดีโอนี้ ถ่ายตอน 7 โมงเศษๆวันนี้ผมจะกลับกรุงเทพชั่วคราวจากบ้านวังน้ำเขียว ไม่ได้กลับกรุงเทพด้วยรถคันนี้นะครับ ไปมินิบัสแต่ว่ารถเบนซ์คันนี้จะไปส่งที่ปากทาง มาเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ ตอนแรกๆที่เรามาอยู่นี่มีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมีทั้งหมด4ต้น หญ้าที่ขึ้นริมน้ำนี่ผมไม่ได้ตัดเพราะว่าให้มันยึดดินไว้ ต้นที่เขามาปลูกกันไว้เนี่ยต้นอะไรบ้างก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก เขียวชอุ่มดี เพราะว่าเมื่อวานเย็นฝนเพิ่งตก หน้าตาคล้ายๆต้นเมื่อกี้ น่าจะเป็นต้นเดียวกัน หมายถึงว่าเป็น ต้นไม้ชนิดเดียวกัน อันนี้คนงานตอนที่เขามาสร้างบ้าน ขุดหลุมแล้วก็ปลูก เราซื้อกล้ามา บอกให้เขาเขียนชื่อไว้ด้วยว่าแต่ละต้นคือต้นอะไร เขาไม่เขียนไว้เลย ก็เลยไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้าง นะ ก็จะเข้าไปกรุงเทพครั้งนี้ น่าจะอยู่กรุงเทพสัก10 วันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ ร้านเนี้ย เรา ขุดบ่อขุดดินจากบ่อมาเนี่ย บ่อแม่งก็ขุดแบบชนิด ไม่มีตะพัก ตะพักนี่เพื่อนๆฟังแล้วก็จะงงๆหน่อยนะว่ามันคืออะไร ก็คือว่าเขาเล่นขุดไปโดยมันไม่มี ทำขั้นบันไดที่ให้เราเดินลงไปได้ ตกไปนี่แม่งตายหาไม่รู้ นี่เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ก่อนสร้างบ้าน เมื่อวานซืนผมมาตัดหญ้าบริเวณนี้ หญ้ารู้สึกว่าจะขึ้นเร็วกว่าต้นไม้ที่เราปลูก นี่เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่รู้สึกว่าหญ้านี่มันจะขึ้นเร็วกว่า เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นมะนาว ซึ่งเมื่อวานซืนนี้ไปดูแล้วมันออกลูกมาแล้วลูกหนึ่ง งงมากว่ามันออกลูกโคตรเร็ว นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ดู ดี ใบแตกใบเขียวใหญ่ ให้ดูวิวรอบๆ เป็นบ้านป่า ไอ้ตรงนั้นที่เห็น ไกลๆนั่นก็คือ กำลังคิดอยู่ว่า จะเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงเป็ดดี คือไม่ได้เลี้ยงไว้กินเนื้อนะฮะ จะเลี้ยงไว้กินไข่ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ใครรู้ว่ามันคือต้นอะไรช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะฮะ ไอ้ต้นนี้ตอนแรกนึกว่ามันคงตายแน่ๆเพราะมันเป็นสีน้ำตาลไหม้ๆเลย แต่พอมีฝนมามันก็ผลิใบเขียวออกมาได้2ใบ แล้วก็มี ไอ้ต้นข้างๆมันเนี่ยก็ผลิใบเขียวออกมา ซึ่งแต่เดิมนี่มันเป็นสีน้ำตาลไหม้ทั้งต้น ผมก็มาตัดไอ้ใบสีน้ำตาลไหม้เนี่ยทิ้งไป เนี่ยเรานี่เดี๋ยว ต้องมาทาสีให้มันดูสวยๆหน่อย ตอนนี้มันดูแบบ แปลกๆตลกๆเดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะนาวนะฮะ เดินไปไม่ไกล ก่อนไปดูต้นมะนาวมาดูไอ้นี่ ไอ้เนี่ยเขาเขียนไว้ เขาเขียนชื่อมันไว้ที่ใบ แต่ตอนนี้ชื่อมันหายไปแล้ว เขาเขียนไว้ว่าน้ำทองหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ผมจำได้ว่านี่มันคือต้นมะยม มีสองต้นฮะ อีกต้นคือต้นนี้ ปลูกแล้วลมมันพัด ต้นเอ็นเชีย แต่ก็หวังว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยโตมาให้เราเก็บผลกินได้ ทางที่จะไปต้นมะนาวค่อนข้างแฉะ เดี๋ยวผมหยุด วิดีโอ ไว้ตรงนี้ก่อน ก่อนจะไปดูต้นมะนาวมาดูไอ้สองต้นนี้ก่อนฮะมันอยู่ทางขวามือของต้นมะนาวใบมันคล้ายๆต้นมะม่วง แต่ว่ามันใหญ่ ใบมันใหญ่กว่ามะม่วงผมก็ไม่รู้ต้นอะไร ใครรู้ช่วยเบ้นมาบอกหน่อยนะครับ มันมีอีกต้นหนึ่งที่ใบคล้ายๆกัน เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยฮะ คือผม ปกติก็เป็นชีวิตคนเมืองอ่ะแม่งไม่ค่อยรู้จักต้นไม้ใบหญ้าเลยหรอก วันๆเห็นแต่ตึก นะอันนี้มาใช้ชีวิตอยู่วังน้ำเขียวได้20 คืน เดี๋ยววันนี้9 โมงก็จะเดินทางกลับกรุงเทพ ใครรู้ว่ามันคือต้นอะไรบอกผมมาด้วย ถ้ารู้วิธีบำรุงก็บอกมาด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูต้นมะนาว มาถึงแล้วครับต้นมะนาวของเรา ออกลูกมา1 ลูก มันเป็นต้นไม้ต้นแรก ในบ้านวังน้ำเขียวที่ครูหนอนมาอยู่ ที่มัน ผลิดอกออกผล เนี่ยฮะ ลูกประมาณนี้ คิดว่า อีกไม่กี่วันคงเก็บไปกินได้ ต้นดูแข็งแรงกว่าต้นไม้ต้นอื่นๆทั้งหมด แล้วก็ อีกต้นหนึ่งที่ให้ดูก็คือ มะกรูด มะกรูดครับพ่อแม่พี่น้อง ใบสวยดี นะฮะ ภาพรวม ในย่านที่ผมอยู่นี่ มีบ้านทั้งหมด3 ครัวเรือน เงียบสงบบรรยากาศยามเช้าลมเย็นๆ สบายๆ